นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ได้พระราชทานโฉนดที่ดินที่คลอง 6 จังหวัดปทุมธานี จำนวน 300 ไร่ สำหรับสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ เพื่อให้สัตว์มีพื้นที่อยู่อย่างสบาย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นสวนสัตว์ระดับภูมิภาคอาเซียน และเป็นแหล่งเรียนรู้สัตว์ป่าในระดับสากล ห้องเรียนธรรมชาติที่เป็นศูนย์เรียนรู้แห่งใหม่ของไทย
มันหนีไม่พ้นเรื่องของอนุรักษ์ วิจัย และการศึกษาโดยเฉพาะองค์ความรู้ต่างๆ ซึ่งในประเด็นตรงนี้ผมคิดว่าในสวนสัตว์แห่งใหม่เนี่ย มันน่าจะมีการจัดการระบบ เรื่องของงานอนุรักษ์ การจัดการสัตว์ป่านอกถิ่นอาศัย หรือแม้เป็นแหล่งเรียนรู้นะเพราะพื้นที่ตรงนั้น เป็นพื้นที่ของแหล่งเรียนรู้
โดยลักษณะของพื้นที่ที่ได้รับพระราชทานมันพื้นที่จะเป็นรูป พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาว ลักษณะของพื้นที่ของสวนสัตว์ตรงเนี้ย ในส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้น่าจะต้องเป็นแหล่งกักเก็บน้ำและสามารถใช้พื้นที่สองประโยชน์ของมันสองข้างได้
สวนสัตว์แห่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ ถูกออกแบบให้เป็น Smart Green Zoo สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ มีระบบบริหารจัดการที่ล้ำสมัย เพื่อการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งนอกจากจะเป็นที่อยู่ของสัตว์จำนวนมากแล้ว ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยว เป็นแหล่งอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์ รวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ของทุกคน
ตามภารกิจที่เราจะขาดไม่ได้คือเรื่องของการศึกษาที่สวนสัตว์แห่งใหม่ที่เราจะเกิดขึ้นภายใน 3-5 ปีข้างหน้า สวนสัตว์เป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชน แล้วก็เป็นสู่สคูลเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ
เพราะเราต้องการให้สวนสัตว์เป็นศูนย์รวมความสุขของทุกชีวิต องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงมุ่งมั่นดำเนินงาน และมีการจัดวางระบบสวนสัตว์ให้มีมาตรฐานที่ทั่วโลกให้การยอมรับ การออกแบบและการก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ จึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพื่อให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องสัตว์ป่าและธรรมชาติที่มีความทันสมัยตามมาตรฐานสวนสัตว์ที่มีคุณภาพระดับสากล เป็นบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม มีความพร้อมมากกว่าเดิม และมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับธรรมชาติของสัตว์แต่ละสายพันธุ์ ความสุขของทุกชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ ที่สวนสัตว์แห่งใหม่ของไทย จังหวัดปทุมธานี